ถ่ายวีดีโอไม่เต็มจออยากได้พื้นหลังค่ะ ไปที่ CapCut ค่ะ กดเพิ่มค่ะ นำเข้าวิดีโอของเราที่ต้องการค่ะ กดเพิ่มค่ะ แล้วก็ add เข้าไปค่ะ อยากได้หลายวิดีโอก็ใส่เข้าไปอีกค่ะ ก็ไปเจออัตราส่วนนะคะ หรือรูปแบบแล้วแต่ค่ะ ก็ สิบหกต่อ สิบเก้า นะคะ ก็จะเจอ Canvas นะคะ ไปที่ Canvas แล้วก็จะเจอเมนูพื้นหลังกดเข้าไปค่ะ เลื่อนดูซ้ายขวาเลือกดูว่าอันไหนที่เราพอใจที่มัน match กับวิดีโอของเรานะคะ เลื่อนดูจนพอใจ อันนี้ตัวอย่างหนึ่งที่เลือกนะคะ ซึ่งมัน match กับสีเสื้อพอดี ก็เลยเลือกมานะคะในนี้มีลูกเล่นเยอะแยะมากเลยสนุกสนานมากเลยค่ะ และที่สำคัญมันสามารถเบลอพื้นหลังได้ด้วยนะคะ อยากให้วิดีโอของเราเด่นเราก็ไปสามารถเลื่อนดู มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายที่เราอยากจะทำตรงนี้สนุกมากเลยค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขสามารถเรียนรู้ได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะ ต่อไปก็จะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ดูนะคะ